ขอความเจริญในธรรมจงมีต่อ คณะศรัทธาวัดป่าสังฆานุสรณ์ วัดป่าธัมมานุสรณ์ทุกคนทุกท่าน ในตอนนี้ก็จะมา ตอบปัญหาการปฏิบัติธรรม เป็นตอนที่ห้า เรื่องของการตอบปัญหาธรรมะนั้น อาตมาได้บันทึกเสียงเอาไว้เป็นสองส่วน ส่วนแรกก็คือตอบปัญหาธรรมะทั่วๆไปที่ญาติโยมทั้งหลาย พระภิกษุสามเณรผู้ปฏิบัติธรรมมีความสงสัย อีกส่วนหนึ่งที่ บันทึกเสียงตอบปัญหาธรรมไว้ก็คือในเรื่องของปัญหาด้าน การปฏิบัติสมาธิภาวนา หรือปัญหาในเรื่องของการปฏิบัติกรรมฐาน สำหรับ ตอนนี้ก็จะ ตอบปัญหาการปฏิบัติธรรมเป็นตอนที่ห้า ว่าโดยเรื่องของ ผลวิเศษ ประการหนึ่งจากการ ปฏิบัติสมาธิภาวนาจนกระทั่งเข้าถึงฌานสี่ นั่นก็คือเรื่องของ การบิณฑบาตข้าวเทวดา ญาติโยมทั้งหลาย หรือเพื่อนพระภิกษุสามเณรผู้ปฏิบัติธรรมบางคน บางท่านอาจจะเคยสงสัยว่า พระ เณรหรือผู้ทรงฌาน พระทั่วๆไปที่สมาทานธุดงค์ เขาไปฉันอาหารที่ไหนกัน พระที่เดินตามถนนแล้วก็ไปปักกฎอยู่ตามหลังบ้านญาติโยมอย่างนี้เราก็พอเข้าใจว่า อาหารนี้ได้จากไหน ก็คือญาติโยมเห็นพระก็เอาอาหารมาถวาย แต่ถ้าหากว่าเป็นพระประเภทที่เดินเข้าป่า ไปกลางป่ากลางเขา อย่างนี้ท่านจะเอาอาหารจากที่ไหนฉัน ก็คงจะมีความสงสัยอยู่สำหรับพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย แต่ถ้า บางคนอาจจะเคยได้ฟังครูบาอาจารย์หรือเคยติดตามครูบาอาจารย์ เวลาธุดงค์ไปป่าไปเขา ก็อาจจะธุดงค์ไปมุ่งเน้นไปบ้านป่าต่างๆบ้านที่อยู่กลางป่าชุมชนที่อยู่กลางป่า แล้วก็ไปอาศัยอยู่ห่างสักห้าร้อยหกร้อยเมตรหรือหนึ่งกิโลเมตร ตอนเช้าก็มาบิณฑบาตตามบ้านของญาติโยมที่อยู่ตามป่าตามชนบท อย่างนี้ก็มีอาหารฉันได้ จาก บรรดาญาติโยมทั้งหลาย ที่อยู่ตามป่าตามเขาก็พอมีฉันอยู่ แต่ครั้นี้สำหรับพระภิกษุ ที่เขาที่ท่านออกธุดงค์ไปตามป่าลึก ไม่มีบ้านคน อย่างนี้จะไปหาข้าวที่ไหนฉัน เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าศึกษา แล้วก็น่านำมาพูดคุยเล่าสู่กันฟัง เป็นเรื่องของการตอบปัญหาด้านธรรมะปฏิบัติในตอนที่ห้าวันนี้ ว่าด้วยเรื่องของ การบิณฑบาตข้าวเทวดา ในตอนก่อนๆก็ได้พูดถึงเรื่องของการปฏิบัติสมาธิภาวนามาแล้วว่า ปัญหาของการปฏิบัติภาวนามันมีอะไรบ้าง อารมณ์มันเกิดอย่างไรบ้าง กรรมฐานมันแบ่งส่วนกันอย่างไร ก็ได้ตอบปัญหามาแล้วในเบื้องต้นสี่ตอน ตอนนี้เราก็มาคุยถึงผลของฌานที่สี่ ดังที่กล่าวมาแล้วว่าฌานนั้นมีฌานหนึ่งฌานสองฌานสามฌานสี่ ก่อนจะขึ้นฌานก็มีสมาธิเล็กน้อยก็คือ สมาธิขั้นที่หนึ่งเรียกว่าขณิกะสมาธิสมาธิเล็กน้อย สมาธิขั้นที่สองเรียกว่าสมาธิเข้าใกล้ฌานเรียกว่าอุปจารสมาธิเป็นขั้นที่สอง ขั้นที่สามก็คือการเข้าสู่ฌานหนึ่ง สี่เข้าสู่ฌานสอง ห้าเข้าสู่ฌานสามแล้วก็หกการเข้าถึงฌานที่สี่ สมาธินี้มีหกระดับอย่างนี้ คราวนี้เรื่องของขณิกะสมาธิอุปจารสมาธิเรื่องฌานเบื้องต้นเราได้ตอบปัญหามาแล้วสี่ตอนแรก ตอนนี้เป็นตอนที่ห้า ก็จะมาคุยถึงผลวิเศษของฌานที่สี่ ดังได้ได้กล่าวมาแล้วว่า ญาณ ก็คือความรู้ความสามารถพิเศษทางจิตนั้นเกิดขึ้นสองช่วงเวลา ช่วงเวลาที่หนึ่งก็คือเมื่อจิตเข้าถึงอุปจารสมาธิคือยังไม่ถึงฌานที่หนึ่ง ช่วงนั้นจิตจะมีความเป็นทิพย์เล็กๆน้อยๆ สามารถเห็นภาพสามารถสัมผัส กลิ่นหรือได้ยินเสียง หรือว่ามีความรู้สึกว่าควรทำอย่างนั้นควรทำอย่างนี้สิ่งนั้นสิ่งนี้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้เกิดขึ้นได้ เห็นภาพได้แต่อาจจะไม่ชัดเจนมากนักหรือชัดเจนแต่ก็ชัดเจนไม่เต็มที่นี่เป็นญาณการหยั่งรู้ อันเกิดจากอุปจารสมาธิ นี่เป็นญาณในช่วงช่วงแรกก่อนที่จะเข้าฌานที่หนึ่ง พอจิตเมื่อถึงฌานที่หนึ่งแล้วญาณนั้นหายไป เข้าฌานที่สองญาณก็ยังไม่เกิด แต่มีความสงบมากขึ้น เข้าสู่ฌานที่สามญาณก็ไม่เกิดแต่ความสงบนิ่งมากขึ้น เมื่อเข้าสู่ฌานที่สี่ จิต แยกจากประสาทของร่างกาย จิตไม่รับรู้ระบบประสาทต่างๆของร่างกายจิตกับกายแยกกันสามารถถอดจิตออกไปได้ แต่ถ้าพระหรือญาติโยมบางคนที่เข้าฌานสี่แล้วไม่รู้ว่าเข้าฌานสี่ก็ ก็อาจจะออกไม่ได้ออกจากกายไปก็ได้ก็อาจจะ ยังคงอยู่กับกายแต่ว่าไม่รับสัมผัสทางด้านร่างกายแล้วนี่คืออารมณ์ฌานที่สี่ แต่ตอนนี้เนี่ยเราจะมาคุยถึงผลวิเศษประการหนึ่งของ ฌานที่สี่นั่นก็คือ เมื่อจิตเข้าถึงฌานสี่แล้วสามารถที่จะ หาอาหาร กินได้โดยที่พระไม่ต้องไปเดินบิณฑบาตกับชาวบ้าน เรื่องนี้เนี่ยมีความเป็นมาเป็นไป ถามว่าทำไม พระภิกษุ ที่บินที่เดินเข้าไปในป่าธุดงค์กลางป่า จึงมีชีวิตรอดกลับมาได้มีอาหารการกินจากที่ไหน นี่เป็นคำถามที่น่าสนใจ คำตอบก็มีว่า ถ้าพระภิกษุรูปนั้น หรือฆราวาสญาติโยมผู้นั้น สามารถฝึกสมาธิภาวนาจนจิตเข้าถึงฌานสี่ได้อย่างคล่องตัว ไม่ใช่แค่ขณิกสมาธิ ไม่ใช่แค่อุปจารสมาธิหรือฌานหนึ่งฌานสองหรือฌานสาม ต้องสามารถเข้าถึงฌานสี่ได้อย่างคล่องแคล่ว อีกทั้งอาจจะต้องมีความสามารถพิเศษเรื่องญาณด้วย คือมีทิพจักขุญาณจิตสามารถสัมผัสรู้เห็นสิ่งนั้นสิ่งนี้ได้ จิตสัมผัสภพภูมิทิศต่างๆได้ เมื่อเกิดฌานระดับสูงอย่างนั้น เมื่อได้ฌานที่สี่แล้วญาณเกิดขึ้นก็มีความแม่นยำมีความชัดเจนมากกว่าญาณที่เกิดในอุปจารสมาธิ ถ้าจิตเกิดฌานที่สี่ขึ้นมาแล้วญาณก็จะเกิดตามมา ถามว่าเวลาเข้าไปธุดงค์ในป่าลึกๆจะไปหาอาหารที่ไหนกิน ก็เคยได้ยินได้ฟังครูบาอาจารย์ท่านเมตตาเล่าให้สานุศิษย์ฟัง พระรูปแรกองค์แรกที่อาตมาได้ฟังมาก็คือพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชพรหมยานหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสูง ท่านได้เคยเล่าให้ลูกศิษย์ฟัง ไว้ในเรื่องของเทปที่ว่าโดยหลวงพ่อธุดงค์ ก็คือหลวงพ่อฤาษีลิงดำหลวงพ่อฤาษีลิงขาวหลวงพ่อฤาษีลิงเล็กสามองค์ ไปธุดงค์โดยมี หลวงปู่ปานวัดบางนมโคอยุธยา หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกจังหวัดอยุธยาเป็นเป็นผู้สอน นำสมาทานและจากนั้นก็สอน ก่อนที่จะไปธุดงค์ในป่าท่านจะสอนให้เข้าสมาธิให้ลึกซึ้งจนกระทั่งถึงฌานสี่ให้คล่องซะก่อน เมื่อเข้าฌานสี่จนกระทั่งคล่องแล้วหลวงปู่ปานท่านก็สอนหลวงพ่อทั้งสาม ว่าต้องหัดบิณฑบาตใต้ต้นไม้ หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านเล่าอย่างนี้ว่า ก็ตอนเช้าทำจิตให้สบาย ห่มผ้าเรียบร้อยนำบาตรไว้อยู่ข้างตัว เข้าฌานให้เต็มที่ เข้าสมาธิให้เต็มที่ ถ้านั่งอยู่ใต้ต้นไม้อยู่แล้วก็บาตรไว้ข้างหน้าเรา พอจิตเข้าถึงฌาน จิตมีความเป็นทิพย์แล้วลูกเทวดาหรือเทพเทวดาแถบนั้นเขาสัมผัสถึงความเป็นทิพย์ของจิตของพระรูปนั้นเขาก็เกิดความศรัทธา พอเกิดเป็นพลังแสงสว่างมาท่านจะเอาข้าวมาใส่ให้ เป็นข้าวเม็ดสวยๆสีเหลืองอ่อนๆกลิ่นหอม แล้วก็อาจจะมีดอกไม้ประเภทที่เราไม่ค่อยได้พบได้เห็นหอมพิเศษมาวางบนฝาบาตรด้วย บางทีก็ สะพายบาตรแล้วก็เดินเดินไปใต้ต้นไม้ เดินไปใต้ต้นไม้ยืนทำจิตให้สงบให้นิ่งเปิดฝาบาตรไว้แล้วเราก็หลับตา จากนั้นเข้าสมาธิเต็มที่สุด เทวดาลูกเทวดาอากาศเทวดาภูมิเทวดาผู้ที่มีกายทิพย์ทั้งหลายเขาก็จะข้าวมาใส่ในบาตร แล้วก็ปิดฝา อย่างนี้หลวงพ่อฤาษีดำท่านเคยเล่าว่าท่านมีประสบการณ์ด้วยตัวเองมา หลวงปู่ปานวัดบางนมโกซึ่งเป็นพระอาจารย์ของท่าน สอน สอนหลวงพ่อฤาษีดำหลวงพ่อฤาษีลิงขาวหลวงพ่อฤาษีลิงเล็กแล้วก็ลูกศิษย์ในชุดคณะเดียวกัน ว่าก่อนจะไปธุดงค์เนี่ย จะต้องฝึกบิณฑบาตข้าวเทวดาให้ได้ซะก่อน การธุดงค์มีสองอย่าง ธุดงค์แบบธรรมดาก็คือเดินไปเรื่อยๆ เดินไปตามถนนหนทางอาจจะผ่านบ้านคนบ้างไปอยู่ใกล้กับจุดที่มีชุมชนห่างไปสักสองร้อยเมตรสามร้อยเมตรอย่างนี้ คืออาศัยอาหารบิณฑบาตจากญาติโยมอย่างนี้เรียกว่าการธุดงค์แบบปกติ ธุดงค์แบบหนึ่งเรียกว่าการธุดงค์แบบอุกฤษ แบบอุกฤษนี่คือถือการเข้าป่าไปเลย ให้ห่างจากตัวเมืองห่างจากประชาชนไปเลยแล้วก็ไม่ต้องอาศัยการกินข้าวจากชาวบ้าน แต่ไปอาศัยข้าวทิพย์ ซึ่งเทวดาเนี่ยก็อาจจะมาในรูปแปลงกายมาเป็นคนก็ได้ เป็นเด็กก็ได้เป็นผู้ใหญ่ก็ได้เป็นคนแก่ก็ได้ เราเดินไปกลางทางกลางป่าเราอาจจะเข้าใจว่าเป็นคน เพราะเทวดาเขาทำมาเขาแปลงมาในสภาพของการเป็นคนธรรมดา แล้วเขาก็ถวายอาหาร อาหารเล็กๆน้อยๆนี่แหละจะจะฉันไปแล้วมีความอิ่มหนำสำราญสบายกายสบายใจ ถ้าพระรูปนั้นไม่ใช้ญาณ ในการไปสัมผัสหรือสอบถามทางในดูก็จะไม่รู้เลยว่าเขาเป็นเทวดา ก็คิดว่าเขาเป็นฆราวาสธรรมดา เรื่องนี้นี่พระเดชพระคุณหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงท่านได้เล่าให้ลูกศิษย์ฟังหลายครั้ง สมัยที่อาตมา ไปปฏิบัติธรรมที่วัดท่าซุง ก็จะได้ฟังหลวงพ่อคุยตอนหลวงพ่อรับแขก ท่านก็จะคุยเรื่องประสบการณ์ปฏิบัติธรรมบ้างตอบปัญหาธรรมะต่างๆบ้างอย่างนี้ แล้วก็จะได้ฟังจากเสียงธรรมะที่หลวงพ่อที่ที่ลูกศิษย์วัดพระสงฆ์ในวัดนำเสียงที่หลวงพ่อท่านบันทึกมาเปิด ในช่วงเช้าตรู่บ้าง ช่วงเพลนบ้างช่วงเย็นบ้างช่วงค่ำบ้างอย่างนี้หลวงพ่อท่านก็จะเล่าเกร็ดเล็กน้อยเรื่องการปฏิบัติ ก็เลยได้ทราบว่าอ๋อที่พระเขาไปธุดงค์กลางป่ากันเนี่ย ไม่มีชาวบ้านเนี่ยแล้วเขาฉันอาหารยังไง หลวงพ่อท่านบอกว่าต้องอาศัยการเข้าฌานสี่ให้คล่อง พอจิตเข้าถึงฌานแล้ว บาตรของเราเวลาเทวดามาใส่บาตรฝาบาตรดังกริ๊ก นั่นแสดงว่าใส่เสร็จแล้วปิดฝาให้เรียบร้อย ลืมตามาก็มีดอกไม้หอมๆวางอยู่บนฝาบาตร พอเปิดฝาบาตรออกมาก็จะมีข้าวจำนวนหนึ่งอาจจะไม่มากมายนักก็ได้ หรือถ้ามาใส่กันเยอะอาจจะเต็มบาตรก็ได้ เป็นข้าวที่ไม่ต้องมีกับ เป็นข้าวที่มีกลิ่นหอมมากแล้วก็ฉันแล้วรู้สึกอิ่มเอิบปีติใจ รู้สึกว่ามีกำลังกายกำลังใจ อย่างนี้เรียกว่าข้าวทิพย์ข้าวเทวดา นอกจากที่ได้เคยฟังจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อฤาษีลิงดำแล้วก็ ยังได้เคยฟัง ชีวประวัติของท่านพ่อลีธรรมทโร วัดอโศการามจังหวัดสมุทรปราการ ท่านพ่อลีนี้มีสมณศักดิ์เป็นเจ้าคุณ นามว่าพระสุทธิธรรมรังสีคัมภีรเมธาจารย์ ท่านเป็นศิษย์หลวงปู่มั่นโดยตรง ในบรรดาศิษย์ของหลวงปู่มั่น ภูริทัตโตซึ่งเป็นแม่ทัพธรรมพระกรรมฐาน ฝ่ายวัดป่าทางด้านภาคอีสานของประเทศไทยนี้ มีลูกศิษย์ที่ แนวหน้ามีพลังจิตแก่กล้า ระดับอภิญญาสมาบัติหรือเป็นผู้ทรงฌาน มีญาณเป็นปกติเนี่ยอยู่ไม่กี่รูป ก็เป็นพระดีเนี่ยหลายหลายสิบหลายร้อยรูปแต่พระที่ระดับผู้มีพลังจิตแก่กล้าเนี่ยก็จะมี ท่านพ่อลีวัดอโศการาม หลวงปู่ฟั่น วัดป่าอุดมสมพรที่สกลนคร หลวงปู่ตื้ออาจารย์ธรรมโมนครพนม หลวงปู่ชอบฐานสมโมจังหวัดเลย อย่างนี้เป็นต้น แต่องค์อื่นก็ยังมีที่มีพลังจิตพลังฌานแก่กล้ามีญาณชัดเจน <coughs> ท่านพ่อลีนี่ก็เป็นหนึ่งใน ลูกศิษย์ของหลวงปู่มั่นที่มีพลังจิตแก่กล้ามาก ท่านพ่อลีเคยเล่าว่า ท่านได้รับคำสั่งจากองค์หลวงปู่มั่น ให้ไปธุดงค์ทางภาคเหนือ ไปจังหวัดลำพูนบ้างไปทางเชียงรายบ้างเชียงใหม่บ้างอย่างนี้เป็นต้น ท่านเล่าให้ฟังว่ามีอยู่ครั้งหนึ่ง ไปบนดอย ไปบนดอยแล้วก็ มันเป็นทางลาดชันมากซึ่งขึ้นในทางเดียว อีกด้านหนึ่งเป็นหน้าผา ขึ้นในทางเดียวอีกด้านหนึ่งเป็นหน้าผาก็แสดงว่าถ้าจะลงก็ต้องลงทางเดียว ปรากฏว่ามีเช้ามืดวันหนึ่ง ขณะที่ท่านกำลังนั่งกรรมฐานอยู่ ก็ปรากฏว่า ทางด้านที่มีหน้าผานั่นแหละ มีเสียง เหมือนคน กำลังทำงานเหนื่อยหอบเสียงหายใจคึกคักคึกคักคัก ปรากฏว่า มีผู้หญิงแก่คนหนึ่ง ปีนขึ้นมาทางหน้าผา เอาอาหารแล้วก็เอายามาให้ท่านพ่อลี สนทนากันไม่เท่าไหร่เพราะว่าท่านโพลีเกรงว่าจะผิดพระธรรมวินัยเพราะว่าเป็นสตรี เขาเอามาถวาย ตอนเช้าหลังจากที่ถวายเสร็จปุ๊บก็ก็เดินกลับไปทางเดิม ท่านโพลีก็ออกจากกลดมามาดู ปรากฏว่าด้านนั้นเป็นหน้าผา ปีนลงก็ไม่ได้ปีนขึ้นก็ไม่ได้ แต่ผู้หญิงแก่คนนี้สามารถขึ้นมาได้ ถ้าเป็นนายพรานถ้าเป็นคนหนุ่มๆการปีนขึ้นมาก็อาจจะพอทำได้แต่ท่านโพลีบอกว่า หนุ่มๆขนาดไหนก็ปีนไม่ได้แต่นี่เป็นคนแก่ด้วยแถมยังเป็นผู้หญิงด้วยยังสามารถปีนเอาอาหารเอายามาให้ท่านได้ โดยที่ไม่รู้จักมาก่อนที่สำคัญคือ ยายแก่คนนี้รู้ได้อย่างไรว่าท่านโพลีอยู่ยอดเขานั้นหน้าผานั้น รู้ว่าท่านโพลีต้องการอาหารรู้ว่าท่านโพลีต้องการยารักษาโรค และทำไมไม่ขึ้นในเส้นทางปกติ นี่ ก็เป็นสาเหตุก็คือ เป็นลูกเทวดา เป็นอากาศเทวดาเป็นภูมิเทวดาเป็นบุคคลเหล่ากายทิพย์ทั้งหลาย ที่เขาเอายาเอาอาหารมาถวาย ถึงแม้ว่าจะเข้าไปกลางป่ากลางดง ถ้าจิตของเราสามารถเข้าถึงฌานสี่ได้ ก็สามารถที่จะสื่อกับบรรดากายทิพย์ได้ กายทิพย์เขาเห็นความสว่างของฌาน ซึ่งอยู่ในจิตของพระของบุคคลนั้นๆเขาก็นำอาหารนำอะไรต่างๆมาถวายได้ ท่านโพลีท่านเคยกล่าวว่า เรื่องฌานนี้ เรารู้สึกว่า เราเข้าฌานจนแก่กล้าแล้วจนรู้สึกว่าเนื้อหนังของเรากระดูกของเรามันแข็งแกร่งไปหมดแทบจะยิงไม่เข้าจะฟันไม่เข้าแล้ว ท่านบอกว่ามันเข้าฌานจนเป็นปกติจนรู้สึกมันแข็งกล้าไปทั้งตัว ที่ท่านพูดเปรียบเทียบนะ เปรียบเทียบว่าท่านนะเข้าฌานจนคล่องแล้ว ผลของฌานสี่ก็ได้อย่างนี้แต่ท่านพอลีท่านอาจจะได้สูงกว่าฌานสี่ก็เป็นได้ พอจิตเข้าถึงฌานสี่เรื่องของอาหารทิพย์ต่างๆก็เป็นเรื่องธรรมดา อีกท่านหนึ่งที่มีชื่อเสียงมาก ในยุคประมาณปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย เศษๆนั่นก็คือ หลวงพ่อยี ปัญญาพโลที่วัดดงตะก้อนทองจังหวัดพิษณุโลก เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสอง โดยประมาณอาตมาจำพ.ศ. ได้ไม่ชัดเจนนะท่านสร้างอุโบสถ ในสมัยนั้นนี่ ประชาชนคนไทยก็ยากจนข้นแค้นเพิ่งหลังพ.ศ. สองพันห้าร้อย มาได้ไม่เท่าไหร่ หลวงพ่อยีต้องการจะสร้างอุโบสถซึ่งมันใช้เงินหลายล้านบาทมาก ถ้าเทียบกับราคาปัจจุบันก็คงจะหลายเท่าตัว หลวงพ่อยีนี้ท่านก็เป็นพระที่ทรงอภิญญาสมาบัติเพราะว่าท่านเป็นลูกศิษย์โดยตรงของหลวงปู่เทพโลกุดร หลวงปู่เทพโลกุดรก็คือพระอรหันต์รูปหนึ่งที่ ได้ นำพุทธบริษัทนำพระไตรปิฎก มาเผยแผ่ดังอ่ามามาเผยแผ่ในดินแดนสุวรรณภูมิคือประเทศไทย ประเทศพม่าประเทศลาวเขมรแถบนี้ แล้วท่านก็อธิษฐานไว้ว่าขออยู่ยืนยงคงกระพันยาวนานครบ ห้าพัน ปี เพื่อช่วยเหลือบรรดานักปฏิบัติธรรมทั้งหลาย ท่านสามารถอธิษฐานให้ท่านมีอายุยืนยาวได้ จนกว่าจะครบพศห้าพัน ศาสนาสูญสลายท่านก็จะไปนิพพาน เพราะฉะนั้นพระกรรมฐานก็จะได้เจอได้พบหลวงปู่เทพโลกอุดรกันบ่อยๆ มีหลายองค์หลายท่านที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบก็ได้เจอหลวงปู่เทพโลกอุดร หลวงพ่อยีนี่เป็นลูกศิษย์ที่หลวงปู่เทพโลกอุดรมีความเจาะจงที่จะมาโปรด เพื่อนำไปเป็นลูกศิษย์ แล้วก็สอนจนกระทั่งได้ฌานสี่ได้อภิญญาแสดงปาฏิหาริย์ได้ หลวงพ่อยีนี่ท่านอาจจะได้มากกว่าฌานสี่ก็ได้อาจจะได้สมาบัติแปดก็ได้ ท่านก็ สร้างวัดอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลก อีกฝั่งคลองหนึ่งก็เป็นจังหวัดพิจิตรเลยเป็นช่วงรอยต่อ ท่านสร้างอุโบสถ แล้วก็เยื้องๆอุโบสถก็มีศาลามีโรงครัวมีที่สำหรับรับแขก ญาติโยมทั้งหลายไปมาหาสู่กันหลวงพ่อยีท่านก็จะมีอาหารเลี้ยง อาหารของท่านมีสองแบบ แบบหนึ่งก็คือหุงข้าวทำกับข้าวเลี้ยงเลย ปรากฏเราหม้อธรรมดาธรรมดาเนี่ย ปรากฏคนกินยี่สิบสามสิบคนห้าคนร้อยคน ห้าสิบคนร้อยคนกินตักเท่าไหร่ก็ไม่หมด พอตักไปแล้วปิดฝาไว้คนต่อไปมาตักต่อข้าวเพิ่มมาอีกก็ตักใส่ไปใส่จานไปกินปิดฝาไว้คนต่อไปมาตักออกไปปิดฝาข้าวก็เพิ่มอีก นี่เป็นเรื่องของเทวดาบันดาลลงไปในหม้ออาหารหม้อแกงหม้อข้าว อีกนัยยะหนึ่ง บางครั้งบางคนท่านต้องการโปรดเป็นพิเศษให้เห็นจะๆต่อหน้าต่อตา ใครมาเยี่ยมมาหามาทำบุญท่านก็เรียกกินข้าวจะบิณฑบาตให้กิน ท่านก็ยืน สะพายบาตรแล้วไปยืนใต้ต้นใต้ต้นไม้ใต้ต้นมะม่วง หันซ้ายหันขวาเปิดบาตรนิดหน่อยแล้วก็ปิดบาตรเดินกลับมา บาตรเปล่าๆก็มีข้าวอยู่ในนั้น นี่เรียกว่าการบิณฑบาตข้าวเทวดาของบรรดาพระผู้ทรงฌานทั้งหลาย ต้องมีฌานสี่เป็นพื้นฐาน เหล่ากายทิพย์ต่างๆจึงจะเอาอาหารมาให้ เพราะฉะนั้น ต่อปัญหาธรรมะปฏิบัติในตอนนี้เป็นตอนที่ห้า ถามว่าพระที่เข้าไปในป่าลึก ท่านอยู่รอดได้อย่างไรท่านกินอะไร คำตอบก็คือท่านใช้ความสามารถของฌานสี่เป็นอย่างน้อย เข้าฌานสี่ให้เต็มอัตรา แล้วจะเกิดญาณสัมผัสก็จะรู้สัมผัสได้ว่าควรจะบิณฑบาตกับต้นไม้ต้นไหน ควรจะไปบิณฑบาตณจุดใดจะมีภูมิเทวดาจะมีเมืองลับแลเมืองบังบดถวายอาหาร จะไปต้นไม้ใดจะมีลูกเทวดาถวายอย่างนี้เป็นต้น จิตท่านก็จะสัมผัสแต่โดยทั่วไปแล้วท่านจะไม่สนใจว่าจะไปตรงไหนแล้วจะได้อะไร ท่านสนใจแค่ว่าท่านจะต้องทำจิตของท่านให้สงบที่สุด เมื่อจิตสงบแล้วเหล่ากายทิพย์ก็นำอาหารมาถวาย เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดา สำหรับตอบปัญหาธรรมะปฏิบัติตอนที่ห้าในวันนี้ ก็จบแต่เพียงเท่านี้
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ธรรมะโดยพระอาจารย์ธัมมานุสรณ์ด้วยนะคะ กราบโมทนาสาธุค่ะ